ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DR Bonsai นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมีไม้อัปเดตนะครับก็คือสนเลื้อยนะครับที่ผมได้เคยตอนเอาไว้นะครับเพราะว่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับสอบถามมานะครับว่าเจ้าสนเลื้อยที่ผมได้ทำการตอนนั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะตอนติดหรือไม่ติดยังไงนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นสนเลื้อยนะครับที่ผมได้ทำการ ตอนแล้วก็ได้ทำคลิปเอาไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าทุกๆท่านยังจำได้นะครับเป็น คลิปเกี่ยวกับบอนไซสนเลื้อยนะครับอาจจะลองไปค้นดูใน playlist ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่าผมได้ทำอะไรไปกับเจ้าต้นสนเลื้อยต้นนี้ไปบ้างนะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งที่ผมได้ทำการตอนเอาไว้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกถามเข้ามานะครับว่ากิ่งตอนกิ่งนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับณปัจจุบันนะครับ อันนี้คือยอดใหม่นะครับที่เกิดขึ้นมาเนาะและอันนี้เป็นยอดตัวนี้ก็จะเป็นยอดจากกิ่งเดิมนะครับ ผมไม่ทราบว่าท่านถ้ามองจากกล้องจะเห็นสีที่มันมีความแตกต่างกันหรือเปล่า นะครับและทีนี้ในส่วนของตัวตุ้มนะครับก็มีปัญหาอย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าตุ้มที่ทำการตอนเนี่ย มันใช้เวลาในการตอนนานนะครับแล้วทีนี้ทำให้พลาสติกตัวนี้นะครับมันแตกไป นะครับก็อาจจะเกิดปัญหาได้แต่ในส่วนพลาสติกที่มันแตกเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดตัวนี้นะครับตัดตัวกิ่งนี้นะครับออกแล้วก็ลองคุยดูว่ามันมีรากหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอากรรไกรตัดกิ่งนะครับตัดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะ คุยตัวนี้คุยตุ้มตัวนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามา ตัดกันเลยนะครับ ผมจะตัดกิ่งนี้ออกนะ กิ่งค่อนข้างแข็งนะครับตัดยากพอสมควรเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะตุ้มนะครับแล้วก็ผมพยายามดูรอบๆนะครับรอบๆเนี่ยไม่เห็น เส้นรากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่ามันจะพอมีรากหรือเกิดรากบ้างหรือไม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการคุยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมขอแกะตัว ลวดที่พันตัวนี้ออกก่อนนะครับ ครับสำหรับสนเลื้อยต้นนี้นะครับก็สรุปได้ว่านะครับตอนไม่ติดนะครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ที่ท่านไหนนะครับจะทำการตอนสนเลื้อยนะครับควรที่จะไปแก้ปัญหาในอนาคตข้างหน้านะครับอย่างแรกก็คือ ตุ้มนะครับตุ้มตอนตรงนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราทำการตอนปุ๊บแล้วก็นำไม้ไปวางในที่กลางแดดนะครับตุ้มตัวนี้มันจะมีความร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาอย่างแรกนะครับอย่างที่2ก็คือเวลาที่เราตอนเนี่ยไม้ประเภทสนนะครับจะต้องใช้เวลาในการออกรากนานเพราะฉะนั้นตุ้มตอนที่มันเป็นแบบถุงพลาสติกแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับหรือไม่ควรที่จะ นำมาใช้ตอนกับเจ้าพวกไม้ที่ต้องใช้ระยะเวลานะครับในการออกรากนานๆอย่างเช่นสนเลื้อยต้นนี้นะครับ ก็ อยากให้ทุกๆท่านนะครับเรียนรู้นะครับสิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดไปนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าท่านไหนจะนำไปประยุกต์ใช้หรือนำไปปรับปรุงนะครับวิธีการทำไม้ของท่านผมก็ยินดีนะครับยินดีเลยนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อทุกๆท่าน นะครับเพราะว่ากระบวนการนี้วิธีการนี้สิ่งที่ผมทำแบบนี้นะครับถ้ามันทำได้ผลก็โอเคไปแต่ถ้ามันทำไม่ได้ผลก็ขอให้ทุกๆท่านเรียนรู้ไปด้วยกันกับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตการ ตอนนะครับเจ้าสนเลื้อยต้นนี้นะครับขอบคุณครับ